ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบห้า กลยุทธ์เมืองว่าง เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉิน หลินหวานเออและหยุนรูเกอต่างงงงัน รู้สึกสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูก แน่นอน พวกเธอย่อมรู้ดีเกี่ยวกับความหมายของกลยุทธ์เมืองว่างที่ปรากฏอยู่ในนวนิยายสามก๊ก ในเวลานั้น จูเกอเหลียงเผชิญกับการปิดล้อมของทหารซือหมาอี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน รู้ดีว่าไม่อาจปกป้องเมืองได้ด้วยทหารแค่หลักพัน หากจะสั่งให้ทิ้งเมืองหลบหนี ทราบดีว่าไม่มีทางหลบหนีพ้น จึงสั่งให้เปิดประตูเมืองให้กว้างไว้ ส่วนตนเองไปนั่งอยู่ในหอบนกำแพงประตูเมือง ทางหนึ่งดีดพิณ ทางหนึ่งรอกองทัพของซือหมาอี้ เมื่อกองทัพของซือหมาอี้เข้าใกล้เมือง เห็นจูเกอเหลียงแย้มยิ้มดีดพิณอยู่ในหอบนประตูเมืองด้วยความสำราญใจ คาดว่าคงจะมีการวางอุบายใดซ่อนอยู่ภายในเมือง รีรอไม่กล้าสั่งทหารเข้าโจมตี สุดท้ายได้แต่สั่งให้ถอยทัพกลับไป แต่พวกเธอคิดอย่างไรก็ไม่อาจเข้าใจได้ ทำไมเย่เฉินจึงต้องการแสดงกลยุทธ์เมืองว่างให้อูเฟยเยี่ยนชม หรือเย่เฉินต้องการให้ตนเองปีนขึ้นไปในหอหน้าประตูเมือง ยิ้มแย้มเล่นพิณอย่างใจเย็นเหมือนจูเกอเหลียงหรือไม่ หยุนรูเกอเป็นคนแรกที่กล่าวเกลี้ยกล่อมเขาว่า คุณเย่ เหตุผลที่กลยุทธ์เมืองว่างใช้ได้ผล นั่นเป็นเพราะว่าการกระทำเช่นนี้ของจูเกอเหลียงทำให้ภายในใจของซือหมาอี้เกิดความรู้สึกกริ่งเกรง แต่ขอกล่าวคำพูดจากใจ หากคุณเปิดเผยตัวตนของคุณออกไป ไม่สนใจว่าภายในเมืองจินหลิงจะมีกลอุบายหรือไม่ อูเฟยเยี่ยนจะต้องส่งผู้อาวุโสทั้งสามนี้มาเพื่อทดสอบตื้นลึกหนาบางของคุณอย่างแน่นอน ยามเมื่อคุณอยู่ในความมืด ภายในใจของเธออาจสับสน รู้สึกหวาดกลัวคุณ แต่ยามใดก็ตามเมื่อคุณอยู่ในที่แจ้ง จะเป็นการบีบบังคับให้เธอจำต้องเผชิญหน้ากับคุณ ต่อสู้จนตายกันไปข้างหนึ่งเท่านั้น หลินหวานเออก็อดไม่ได้ที่จะเกลี้ยกล่อมเช่นกัน สนับสนุนเหตุผลของหยุนรูเกอ กล่าวโน้มน้าวว่า ใช่แล้วคุณชาย หนูเจียคิดว่าคำพูดของติงหยวนปอมีเหตุผล ในเวลานี้ คุณชายคิดวางอุบายเพื่อจะทำให้อูเฟยเยี่ยนเกิดความหวาดกลัว ความเป็นไปได้นั้นเกือบจะเป็นศูนย์ หนูเจียขอแนะนำให้คุณชายอย่านำตนเองไปเสี่ยงดีกว่า เย่เฉินเห็นว่าหญิงสาวทั้งสองพยายามเกลี้ยกล่อมตนเองไม่ให้เอาตัวเข้าไปเสี่ยง เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเสียงดังออกมา ในยามนี้ บนใบหน้าของเย่เฉินปรากฏรอยยิ้มลึกลับที่ยากจะอย่างถึง เอ่ยปากพูดว่า พวกคุณทั้งสองคนอย่าได้สงสัยใน ไอ คิว ของฉัน ฉันไม่โง่พอที่จะเป็นฝ่ายเริ่มเปิดเผยสถานการณ์ของตนเองให้อูเฟยเยี่ยนได้รับทราบ เมื่อเห็นรอยยิ้มที่มั่นใจบนใบหน้าของเย่เฉิน หญิงสาวทั้งสองก็รู้สึกงงงวยมากยิ่งขึ้น ไม่ทราบว่าในตะกร้าของเขาซ่อนอะไรไว้ หลินหวานเออเดาว่าที่เย่เฉินมีความมั่นใจเช่นนี้ เป็นเพราะเขาจะต้องมีแผนการที่สมบูรณ์แบบอยู่ในใจ ดังนั้นเธอจึงรีบเอ่ยปากถามว่าไม่ทราบว่าคุณชายมีกลอุบายเช่นใด ทำไมไม่ลองบอกออกมา ให้ฉันและติงหยวนปอได้เปิดหูเปิดตาเพื่อเรียนรู้สักครั้ง เย่เฉินส่งเสียงหัวเราะพูดว่า คุณทั้งคู่มีประสบการณ์ชีวิตที่โชกโชนกว่าฉันมาก ดังนั้นอยู่ต่อหน้าฉัน คำว่าเรียนรู้นี้อย่าได้เอ่ยออกจากปาก อย่างมากที่สุดอาจกล่าวได้ว่า เป็นการแสวงหาความรู้เพื่อให้ก้าวหน้าไปด้วยกัน หลังจากพูดจบ เย่เฉินก็ลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่าคุณสองคนรอสักครู่ ฉันจะไปนำของบางสิ่งมาให้พวกคุณดู บทที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบหก หญิงสาวทั้งสองทำได้เพียงระงับความสงสัยภายในใจของพวกเธอ มองดูเย่เฉินลุกขึ้นยืน จากนั้นเดินตรงไปที่ตู้เซฟเปิดออกหยิบม้วนภาพวาดใบหนึ่งออกมา เมื่อเห็นเช่นนี้ หลินหวานเออพอจะเดาออกได้นิดหน่อย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากถามออกมา ม้วนภาพวาดที่อยู่ในมือของคุณชาย คงจะเป็นรูปภาพเหมือนของอาจารย์ปู่ใช่หรือไม่ เย่เฉินพยักหน้านำม้วนภาพวาดไปแสดงต่อหน้าหญิงสาวทั้งสอง จากนั้นวางลงบนโต๊ะที่อยู่ตรงกลาง เมื่อเปิดออกมา ภาพวาดที่เหมือนจริงเสียจนไม่อาจจริงไปกว่านี้ได้ปรากฏแก่สายตาคนทั้งสอง บุคคลที่อยู่ในภาพวาดนี้ดังมีชีวิต มองดูคล้ายดังจะทะลุออกมาจากแผ่นกระดาษ เรียกได้ว่าเหมือนจริงจนไม่อาจบรรยายได้ หลินหวานเออมองไปในภาพวาด เห็นชายชราผู้หนึ่งมีกระดูกนกกระเรียน รูปลักษณ์คล้ายดังเทพเซียน มองดูเหมือนผู้หลุดพ้นจากโลกี ไม่ใส่ใจเรื่องราวในโลกล่า เธออดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความชื่นชม บนใบหน้าแสดงความนับถืออย่างเต็มเปี่ยม ที่แท้ใบหน้าที่แท้จริงของอาจารย์ปู่ผู้เฒ่าเป็นเช่นนี้ เป็นดังที่ท่านพ่อเคยบอกไว้ จิตวิญญาณช่างอาจหาญเกินสามัญชน เป็นดังเช่นเซียนที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ คล้ายมีคล้ายไม่มี หยุนรูเกอรู้สึกประหลาดใจ ถามด้วยความตกตะลึง นี่ นี่ ท่านผู้นี้คือท่านอาจารย์ที่อูเฟยเยี่ยนมักจะเอ่ยถึง เมิ่งฉางเซิง หลินหวานเออรู้สึกเหนือคาดหมาย อุทานว่า อูเฟยเยี่ยนบอกเรื่องของอาจารย์ปู่ให้ติงหยวนปอทราบด้วย หยุนรูเกอพูดออกมาด้วยความละอายใจ ต่อไปนี้คุณหนูหลินอย่าได้เรียกฉันว่าติงหยวนปออีกต่อไป นั่นเป็นเพียงคำอวดอ้างที่อูเฟยเยี่ยนตั้งให้ฉัน พูดตามตรง ฉันไม่เคยชอบชื่อนี้แม้แต่น้อย นอกจากนี้ ตอนนี้ฉันได้หันหลังให้กับความมืดและหันเข้าสู่แสงสว่าง นับจากนี้ ฉันไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือได้ยินสามคำนี้อีกต่อไป หลินหวานเออพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม พูดว่า ถ้าเช่นนั้น นับจากนี้ไปฉันจะเรียกคุณว่าคุณหนูหยุน หยุนรูเกอลุกขึ้นยืนประสานมือโค้งคำนับไปยังหลินหวานเออด้วยความขอบคุณ จากนั้นพูดต่อว่า อูเฟยเยี่ยนยามอยู่ต่อหน้าพวกเราสี่คน มักจะกล่าวถึงผู้อาวุโสเมิงพูดถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่เธอกราบเข้าสำนักผู้อาวุโสเมิงนับถือผู้อาวุโสเมิงเป็นอาจารย์ที่เธอชอบพูดสิ่งเหล่านี้เป็นประจำเพียงเพื่อให้พวกเราคอยนึกถึงอนาคตที่จะได้มาจากการปฏิบัติจริงเพื่อให้พวกเรารู้ว่าเส้นทางการบ่มเพาะสามารถทำให้อายุยืนยาวนับพันปีและให้พวกเราทุ่มเทสุดชีวิตจิตใจเพื่อติดตามเธอให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นหลินหวานเออพยักหน้าทอดถอนใจพูดว่าแต่ถ้าหลังจากนี้เธอยังไม่ได้รับยาเม็ดร้อยแปลงพันหวนคืนอีกอูเฟยเยี่ยนจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงร้อยปีตอนนี้เธอคงเริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาบ้างแล้วหยุนรูเกอยิ้มตอบพูดด้วยความเห็นพ้องว่าสิ่งที่คุณหนูหลินพูดเป็นความจริงในช่วงสองปีหลังที่ผ่านมาอูเฟยเยี่ยนมีความวิตกกังวลมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาอูเฟยเยี่ยนไม่เคยกังวลเกี่ยวกับอายุของตนเองแม้แต่น้อย อีกทั้งรูปร่างหน้าตาของเธอไม่เคยเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นเวลาหลายร้อยปีแต่ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเธอเริ่มสนใจการดูแลผิวพรรณและบางครั้งฉันก็ได้กลิ่นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอย่างชัดเจนเมื่อเดินผ่านเธอคิดดูแล้วเธอคงกลัวความแก่เฒ่าเช่นกันหลินหวานเออกล่าวเยาะเย้ยสิ่งที่ควรจะมาก็ต้องมากลัวไปจะมีประโยชน์อะไรหลังจากพูดจบเธอก็ดึงความคิดของเธอกลับไปยังภาพวาดที่อยู่ตรงหน้าทันใดนั้นเธอคิดว่าตอนนี้เธอเข้าใจแผนการของเย่เฉิน